สวัสดีครับ ช่างจ้านะครับ ร้าน A&T Car Accessories สมุทรสาครนะครับ มีลูกค้านำรถนาวาร่านะครับ NP สามร้อย นะครับ ที่มีจอแสดงผลแบบนี้มานะครับนะ แล้วก็มีกล้องมองหลังนะครับ ติดรถมาเป็นกล้องแท้นะครับนะ ให้ทีมงานนะครับ เปลี่ยนจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ขนาด สิบ นิ้วนะฮะ แรมสอง แปด คอให้นะครับนะ พร้อมให้กล้องหลังเดิมเนี่ยใช้งานได้ เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันครับว่ามันจะสวยหรูขนาดไหนครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ จอ Android ตรงรุ่น สิบ นิ้วของ Navara นะครับนะ เพิ่มกล่องแคนบัสนะครับ เพื่อให้กล้องหลังนะครับ มองหลังเดิม กล้องเดิมติดมากับโรงงานเนี่ย ใช้งานได้แบบปกตินะครับ ปลั๊กตรงรุ่นไม่ตัดต่อนะครับ ตัวนี้ จะเป็นจอนะครับ แรมสองนะครับ สามสิบสอง แปด คอ ด้านหลังมีพัดลมระบายความร้อนนะครับ รองรับ Apple CarPlay ไร้สาย Android Auto ไร้สายนะครับ แล้วก็ยังรองรับกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ ในอนาคต ถ้าลูกค้าจะติดกล้องรอบคันก็เพิ่มได้เลยนะครับนะ ใส่ซิมการ์ดได้ โอ้ ครบวงจรนะครับ ตรงนี้ครับ ที่ A&T Car Accessories จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ลงแอปไว้ให้เพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่มีโฆษณา ลุกทีวี ทีวีออนไลน์ Netflix นะครับ Spotify YouFlix นะครับ ลูกค้าสามารถเข้าไปโหลดเพิ่มนะฮะ ที่เอ่อ Play Store ได้เลยนะครับนะ สนใจงานติดตั้งนะครับ ติดต่อร้าน A&T Car Accessories จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ศูนย์ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นที่มากที่สุดในสมุทรสาครนะครับ